ความรักหัวใจนายน้อยหน้าเด็ก
หัวจิตหัวใจยังไงช่วงนี้
ได้พี่
สีชมพูช่วงนี้ยังไงครับ
ก็เรื่อยๆเลยพี่เพิ่งคุยแค่แบบสามเดือนนะครับ
อ๋อ
เออ
สามเดือนเองพี่
สามเดือนเห็นว่ามีแบบเข้าหงเข้าหาคุณพ่อของน้องด้วย
เออ
อ๋อจริง ๆ ก็ต้องไปเจอคุณพ่อน้องเขาครับ เพราะว่าน้องเขายังเด็กครับ
อืม
น้องเขาอายุแค่ตอนเจอใหม่ๆน้องเขายี่สิบเอ็ดเอง
เออ
ใช่พี่ เราก็ต้องแบบว่าไปสวัสดีให้คุณพ่อเขารู้ว่า
อ่า
ใครมาแบบมาคุยกับลูกสาวเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแนะนำตัวเองให้พ่อเขารู้จัก
อ่า คุณพ่อเขาเป็นยังไงบ้าง
คุณพ่อเป็นยังไงบ้างเท่าที่เรา
แรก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 ๆเขาก็เขาคือคุณพ่อเขาเคยดูคลิปเราด้วยพี่
อ่า
เรื่องของเรื่องเขาเคยดูคลิปเรามาตั้งแต่ทำรายการกับแจ็คแฟนฉัน
อ่า อ่า
เออ
กับป๋องกพลอะไรเงี้ยภาพลักษณ์เราก็
เออ
อ่าค่อนข้างดี
ทั้ง
อ่าค่อนข้างดีเยี่ยมเลยอะเขาก็เลยแบบว่าตกใจนิดนึงอะไรเงี้ยพี่แต่ว่า
อ่า
อืม
สุดท้ายเราก็ต้องให้แบบว่าพ่อเขารู้ว่า ถ้าเกิดวันไหนเราไปรับลูกสาวเขาก็มาส่งตรงเวลานะ
อ่า อ่า
ก็จะบอกพ่อเขาว่า โอเค วันนี้เที่ยงคืน
อืม
กลับอะไรเงี้ยพี่เราก็ต้องทำให้ตรงเวลา
อ่า ก็คือแสดงความจริงใจให้เห็นเลย
เออ
ใช่ครับพี่
อืมตอนนี้ตอนนี้มันผ่านด่านไปถึงขั้นไหนแล้วพี่
มันจริงๆจริง
หรือว่าเรายัง
ๆก็ดีขึ้นพี่ ทุกวันนี้เวลาเข้าบ้านก็ไม่ค่อยเกร็งละเมื่อก่อนเข้าบ้านจะต้องแบบดูกระจกว่าตัวเองแบบ
อ่า
แต่งตัวเรียบร้อยไหมหรือว่าวันนี้ดูน่าเกเรหรือเปล่า
เออ
อ่า
อะไรเงี้ยพี่
เออ
แต่ทุกวันนี้ก็เข้าบ้านชิลขึ้นครับ
อ๋อ อ่าคุณพ่อให้ใบเขียวหรือยังคะหรือว่ายังติดใบเหลืองอยู่
เออ ไฟเขียวอยู่หรือว่าเหลือง
เขาก็ไม่ได้ให้ใบเหลืองหรือว่าให้ใบเขียวนะพี่ แต่ว่าเวลาเจอเราทุกครั้งเขาก็ยิ้มตลอดแล้วก็ชวนเราคุย
อืม
เรื่องอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยพี่
เออ
ใช่ครับ
ตอนตอนตอนนี้กับน้องเป็นไงเปียโนครับคือเจอบ่อยขึ้นอะไรขึ้นเนาะ
อาทิตย์หนึ่งก็เจอประมาณสามสี่วันพี่ถ้ามีเวลาว่างก็แบบพยายามเจอกัน
อืม เออ
อะไรเงี้ยครับ แต่
อย่างอย่างอย่างล่าสุดที่น้องไลฟ์ก็เข้าไปให้กำลังใจเข้าไปคุยเข้าไปช่วย
ครับ ล่าสุดใช่ใช่พี่ผมว่าชื่นชมคนแบบฝึกทำมาหากินไง
โอ้
เหมือนน้องเขาอายุยี่สิบสองอะไรแล้วเขาแบบฝึกทำมาหากินแล้วผมชอบมาแบบว่าคนทำมาหากิน
เก่งมาก อืม อ่า
เขาไปไลฟ์ขายของใน TikTok แฟนคลับก็น่ารักนะไลฟ์ขายของแฟนคลับก็ช่วยดูตั้งสามสี่ห้าพันแบบไม่ออกเลยอะไรเงี้ย
อืม เออ
เราก็เข้าไปให้กำลังใจน้องเขาก็ชื่นชมคนทำมาหากินครับ
แล้ว เออเราเราช่วยไปด้วยไหมเราช่วยซื้อช่วย
เราก็ไม่ได้ช่วยซื้อพี่เรา
อะไรน้องไปด้วยเราไม่ได้ช่วยขนาดนั้น
ผมผมเชยพี่ ผมซื้อของผ่านออนไลน์ ผมซื้อไม่เป็นครับ
อ่า
แต่เราก็เข้าไปไลฟ์ด้วย
อ๋อ
อ่า
อ่าเข้าเข้าไปไลฟ์ไปช่วยชงให้แบบว่า
เข้าไปช่วยในส่วนนี้
ถ้าเกิด เอฟ ซี อยากซื้อ
อ่า
ซื้อยังไงอะไรเงี้ยพี่
อืม
เราก็
เรา
เออ
คือแบบช่วย support อีกครั้งหนึ่ง
ใช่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 ชอบเวลาแบบว่าใครแบบรู้จักทำงานทำมาหากินอะไรเงี้ยพี่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
อืม เออ เออ เขาน้องก็เลยแซวว่าเออเดี๋ยวนี้พี่นิกกี้เขาไม่เปย์แล้วนะเขาเลิกเปย์อะไรอย่างนี้แล้วนะ
ครับ คือผมไม่ใช่ไม่เปย์พี่แต่ว่าผมมาใช้เงินน้อยกว่าสมัยก่อนพี่
เรื่องเรื่องเราเปย์ไหม
เพราะเมื่อก่อนผมเหลวแหลกไง
อ๋อ เออ
เมื่อก่อนตอนผมอยู่ตัวคนเดียวผมเหลวแหลกผมเที่ยวยับ
เออ
ก็ไปนู่นไปนี่บินทุกเดือนเวลาไปไปดื่มไปอะไรมันก็แบบเที่ยวยับไปพี่ แต่ว่าพอตั้งแต่เจอน้องเขามันเที่ยวน้อย
อืม
เดี๋ยวนี้สองอาทิตย์เที่ยวสักทีนึง
โอ
เมืองนอกเมือ้งนอกก็แทบไม่ได้ไปละ
เออ
ใช่พี่
เหมือนเราก็โตขึ้นด้วย
ก็โตขึ้น
เราก็โตขึ้นด้วยแล้วเราก็ไม่อยากไปด้วยพี่
อ่า
เวลาเราไปเราก็ไม่ค่อยมีความสุขแล้วไม่ค่อยมันเหมือนสมัยก่อนละ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็เกรงใจน้องไงเราก็เลือกที่จะอยู่บ้านทำงานดีกว่า
อันนี้ลดความซ่าลงเพราะน้องด้วยไหมหรือว่ามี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 ส่วนไหม
ลดความซ่าลงเยอะพี่ลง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 เพราะน้องด้วยพี่ เพราะว่าเคยไปเที่ยวแล้ว สมมติบอกน้องก็กลับตีหนึ่งครึ่งอะไรเงี้ย
อืม
ตีหนึ่งครึ่งปุ๊บก็จะพิมพ์มาเลย
เออ
ถึงเวลาแล้วกลับบ้าน
อืม
แล้วก็โอเค
เออ
รู้แล้ว อืม
เราก็
เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ตรงต่อเวลามากขึ้น
ใช่พี่ตรงต่อเวลามากขึ้นครับไม่อยากให้น้องเขาแบบว่าวิตกกังวลอะไรเงี้ยพี่
เออ
อืม หรือว่าเรียกว่าน้องทำให้
อ่ะ
เรียกว่าน้องคือทำให้เรานิสัยดีขึ้นมาก
ทำให้เรา
ๆ เลย
ก็ใช่พี่ก็ผมว่าเป็นงี้พี่ผมถ้าเกิดผมโสดเมื่อไหร่ผมก็จะหนักไงผมก็จะเละเทะแต่ว่าถ้าเกิดมีคนคุยผมก็จะแบบว่า
อ๋อ อ่ะ
ดีขึ้นหน่อย
เออแต่น้องเขาก็
ถอดเล็บถอดเล็บแล้ว
ตอนเคี้ยว
เล็บยังอยู่พี่
อ่า
แต่หุบไว้
เคี้ยวล่ะเคี้ยวไหม
คุบคุบไว้ก่อน
เคี้ยวเล็บผูกอ๋อ
หุบไว้เขี้ยวก็ยังอยู่แต่รอแบบรอวันแยก
อ่า
อ๋อ
ทุกนี้เก็บไว้ก่อนหุบเล็บไว้ก่อน
อ่า
เดี๋ยวค่อยมา
จะจะประมาณแต่มันก็มีด่านนะนิกกี้จะยอมปล่อยออกมาเหรอเคี้ยวเล็บอ่ะ
อะไรพี่
ด่านไง
มันก็ยังมีลายอะถ้าถูๆอยู่มันก็ยัง
โดนด่านหนักเออ ยังได้อยู่ไหม
มี มีลายอยู่ใช่พี่แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะเป็นแบบว่ารถไวเลอร์ที่แบบเชื่องขึ้น
อืม
อะไรเงี้ยพี่
ก็ไปเลยเที่ยว
เหมือนผ่านการฝึกมาแล้ว
มันเป็นการ
ใช่เมื่อก่อนจะเป็นแบบเมื่อก่อนกัดยับไงสมมติ
อ่า
เออ
พี่เดินผ่านหน้าบ้านผมผมก็กัดพี่ละ
อ่า
แต่ตอนนี้เหลือแค่แบบ
อ๋อปู่พ่อพ่อ
อ่า
เออ ไหนดูเขี้ยวเล็บ
แต่ไม่กัดละแค่ แต่อย่าเข้าใกล้นะเดี๋ยวงับนะ
อ๋ออย่าเผลอนะ
อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
อย่าเผลอ
อะไรนะ
แกล้งแกล้งแกล้ง
เก่ง
แกล้งผมแกล้งพี่ผมแกล้ง
เออคิดว่าคนคนนี้ไหมสำหรับเราที่
ครับพี่
อนาคตหรือ plan อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่ม
มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปพี่เพราะว่าอายุด้วยพี่ผมสามสี่น้องเขายี่สิบสองอ่ะอืมถ้ารีบมากมันก็ไม่ได้อ่ะใช่ไหมล่ะพี่
มีเวลาเราแบบ
มันต้องแบบว่าให้เวลาน้องเขาด้วยเพราะว่าน้องเขายังมีสิ่งที่ไม่ได้ทำอีกหลายอย่างที่เขาอยากทำอ่ะเราก็ ชิวๆไปทำงานไปพี่ ได้ครับพี่
โอเค
ขอบคุณนะครับ